สถานการณ์ฝนครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับช่วงเวลา เที่ยงคืนนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่ ช่วงบ้านหนองแคนนะครับหนองแคนย่างเอือด ตำบลสำโรงอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ226ครับ เลยมาจากอุทุมพรนะครับ ฝนตกครับนี่นะครับ บ่ายโมงครึ่งนะครับนี่ ตกไปแล้วนะครับนี่บ่ฮู้ว่า ระยะทางที่ตกเนี่ยใกล้ส่ำใดนะครับ เปียกมือขึ้นก็ตกอยู่ครับเอาผู้สีมีน้ำแช่เข่าอยู่เนาะพี่น้องนะครับเนาะ บรรยากาศบ้านเฮามื้อนี้นะครับถนน226นี่ซ้ายนี่บ้านยางเอือดนะครับ เบิ่งตกฮอดไสตกฮอดบ้านผมบ่นะครับ ออกมา ซ่อมรถครับมื้อนี้ ก็เลยมารีวิวเส้นทางนะครับ อยู่ดีก็ ใหม่ไปได้ครับได้ชาร์จเนาะนะครับ Toyota Vios เบิดไป 4,000 กว่าบาทครับมื้อนี้โทรเบาเลยครับ <laughs> เอาสนับสนุนกันต่อไปเด้อครับมีแต่รายจ่ายบ่มีเงินเข้าเลย นะครับ 3-4 เดือนนี้ <laughs> โอ้สู่ชีวิตครับสู่ชีวิตเนาะเอาบรรยากาศฝนเหรอนี่ข้างหน้าเฮาก็ มันแก้นะครับเนาะสายมือเนาะนะครับ มันแก้นะครับเอาเบิ่ง เส้นทาง226อุทุมพรพิสัยนะครับ อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษเส้นทางเส้นนี้นะครับไปศรีสะเกษไปอุบลนะครับ226นะครับ พุ่นครับมาจากโคราชโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษแล้วก็ไปอุบลนะครับจบที่อุบลนะครับ226ใครเป็นขาออกเนาะ ออกมาจากกรุงเทพนะนะครับ นี่มันแก้ครับ แถวนี้ก็มีสินค้าชุมชนนะครับกระเทียมหอมวางขายนะครับ เป็น แม่ค้ากลางลมนะครับขายตลอดปีนะครับตอนนี้มาบูมอยู่แถวนี้แล้วเนาะ ทุกปีเพิ่นสิแต่ก่อนอยู่บ้านหนองลุงบ่จักบ่ถึง 5-6 ปีดอกเพิ่นมานี่นะครับแต่กี้เป็นทาง2เลนบัดนี้พอแต่4เลน เกิดการค้าขายกันดีขึ้นเนาะเศรษฐกิจ แม่ค้าออกมาขายหอมกระเทียมกันหลายนะครับเนาะข้างหน้าเฮาสิอยากสปอยเบิ่งที่ครับยอมเดียวมองรีบ่ตก โอ้โหผมว่าจะสิรีวิวฮอด บ้านผมนะครับเดี๋ยวเบิ่งสมปอยหน่อยไว้ด้วยกันเนาะ แห้งเลยครับอันนี้เอ้านี่ครับมันเป็นแบบนี้ฝนปีนี้ตกเป็นหม่องๆภาษาเพิ่นเอิ้นว่าตกเป็นหย่อมๆนะครับ เอานะครับ
ได้แล้ว
จับกล่องไว้นะครับเนาะ <laughs> มืออะไรเนี่ย ผู้ซอยผมนะครับ ตัวจับมันบ่ดีนะครับ ตรงไปกับราศีสไลยโสธรนะครับ ขวามือกับไปศรีสะเกษ ซ้ายมือไปโพธิ์ศรีสุวรรณสุรินทร์นะครับ ข้างหน้าเฮากับ2083นะครับเลี้ยวขวากับ226เส้นนี้แหละครับเลี้ยวซ้ายกับ2076ครับนี่ป้าย นะครับผมก็สิเลี้ยวซ้ายนะครับ เมือบ้านนะครับ อ้าวพอลิ้นอยู่ครับนี่ ว่าท่านเดือน10เลยครับมื้อนี้ภาษาผู้เฒ่าเอิ้นว่า ออกใหม่เดือน10นะครับจักหน่อยก็เข้าสากออกพรรษาแล้วครับนี่ บ่ทัน น้ำบ่ทันโจเข้าอยู่มันก็โล่งๆเนาะ บ่ทันหลายครับนี่อ้าวครับนี่คือบ้านโนนแดงนะครับโนนแดงลุกใหม่ 4 เลนนะครับมีเกาะกลางพร้อม นะครับ ขายหญ้าม่วนเลยครับบัดนี้ ไปฮอดตลาดควายนะครับเนาะ บรรยากาศบ้านเฮามื้อนี้เนาะเอ้า คือสิเห็นฝนตกแค่อยู่บ้านหนองแคนนะครับเนาะหยุมเดียว แล้วก็มีเมฆข้างหน้าอยู่แต่บ่ฮู้ว่าสิมาคอยมาแห้งล่ะครับแต่ว่า ก็มาห้อยๆส่ำนี้ล่ะถือว่าบ่ทันใส่ปุ๋ยบ่ทันได้นะครับเพราะว่ามันน้ำมันบ่ทันโจเข้าโจหยังเลย นะครับทั้ง ได้งามหรือว่าบ่แล้งก็บอกกันได้เด้อครับแต่ว่าศรีสะเกษบ้านผมนี่แล้งครับปีนี้ทิ้งช่วงไปโดนแห้งนะครับนี่ ธุรกิจขายหญ้าเพิ่นหมู่บ้านโนนแดงตำบลสำโรงครับนี่ สองฝากฟังเลยนะครับนี่ มื้อใดมีตลาดวัวตลาดควายนี่เพิ่นนี่หลายกว่านี้อีกนะครับเฮ็ดเป็น ธุรกิจเลยนะครับทั้งปีนะครับนี่หญ้านะครับ นะครับขากลางหงขายหญ้าเอา พี่น้องบ้านเฮานะครับวิถีชุมชนแล้วก็ สภาพแวดล้อมหรือว่าฝนฟ้าอากาศมื้อนี้ในการเดินทาง ช่วงระยะสั้นๆนะครับอุทุมพรพิสัยบ้านเฮาครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ